เริ่มเป็นรูปร่างแล้วนะครับผมเริ่มเป็นรูปร่างแล้วนี่โอ้ยเด่นสง่างามมากนะครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอด สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนคลับช่องพังขันเงินทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ
ว่าบ่ได้มาสร้างอย่างยาวบ่นัด เจ้าตัดแถวนัดไปตัดหญ้าไปสั่ง
วันนี้นะครับผมก็
ตัดหญ้าสร้างได้แล้ว พี่ตัดตัวนี้
วันนี้เราก็
เอามีดไปตัด
ถึงเวลา งานบุญบวชนะครับเตรียมพร้อมตั้งแต่เช้าเลยวันนี้นะครับผม วันนี้ควานมอสมาจัดลายให้นะครับวันนี้ ลายสวยๆงามๆลายหล่อๆ
แม่งตัวหนาวไหน
วันนี้มาจัดลายให้กับมงคลน้อยของเรานะครับ
มามา
สาวใหญ่กินหญ้า
เออเขาก็มักหยาแบบนี้นะมาแหละ
สาวว่ามันเป็นสีตัวเลย
ทั้งกินทั้งลายโอ้โหจะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้ เพิ่งเริ่มนะครับผม วันนี้ควานมอสจะจัดลายให้ ทั้งน้ำแตงนะครับวันนี้มีพลายน้ำแตงมาอยู่ที่บ้านแม่ขันด้วยนะครับ วันนี้มายืนรอนะครับ รอเวลาแห่นะครับ รอเขียน ลายไทยลายหน้า
เห็นไหม
วันนี้จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับวันนี้เขียนให้มงคลน้อยก่อนนะครับเช้านี้ สุดหล่อของเราได้ก่อนเพื่อนเลยนะครับวันนี้ เอื้อขักแถแล้วขักแถแล้ว วันนี้แม่ขันนะครับแม่ขันไม่ได้ใส่ลายนะครับแม่ขันจะต้องใช้ผ้านะครับ
แต่ลายแต่ช้างพายนะครับ
จะจัดลายให้แต่ช้างพลายนะครับ ส่วนแม่ขันเราก็ สวยงามตามประเพณีของเราเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ควานลิงบอกว่าเขียนสองสาม ขีด ก็ดูแล้วหล่อขึ้นเลยนะฮะหล่อผิดหูผิดตาขึ้นเลย โอ้บุญบารมีเพิ่นหอด ได้เขียนลายแบบอย่างงามเลย ลูกพายของเรานี่โอ้สุดยอดเลยนะ พี่น้ำแตงก็ ยังไม่ได้เขียนนะครับเขียนให้มงคลน้อยก่อนครับพี่น้ำแตงก็ยืนรอก่อนนะครับ แม่ขันของเราก็ไปกินน้ำกินท่าอาบน้ำอาบท่าในช่วงเช้านะ รอเวลาเหมือนกันนะครับเอาไปกินน้ำอยู่นะครับวันนี้ เปลี่ยนควานอีกแล้วนะครับ วันนี้ให้ควานแบ็ค มาขึ้นให้นะครับวันนี้ เพราะว่าช้างเยอะเนาะควานจ่อยจะไม่ค่อยมีประสบการณ์นะครับ ควานจ่อยไม่ค่อยมีประสบการณ์ก็เลยให้เป็นควานสำรองก่อนนะครับวันนี้ ประสบการณ์ยังน้อยอยู่นะครับเพราะว่าช้างเยอะเราต้องระมัดระวังที่สุดนะครับ จะต้องระมัดระวังที่สุด มาแล้ว แมงจีนูนของเฮามาแล้วครับพี่น้อง มาแต่อาบน้ำอาบทา เอาหอมยาไปกินน้ำลูกละ เว้ยเว้ย เอ๋เอ๋ โอ้ยมาถึงลูกชายก็ไม่อยากจะเดินไปนะครับ วันนี้ทั้งแม่ทั้งลูก จะต้องสวยและก็ต้องจะต้องหล่อนะฮะ เพื่อทีมงานและก็เพื่อหมู่บ้านของเรานะครับ ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของประเพณีเก่าแก่โบราณโบราณ สืบสานตำนานของโบราณท่านเอาไว้นะครับผม นี่ครับจัดชุดลายให้เลยนะครับวันนี้ ควานอยากจะได้เหมือนกันนะครับ ควานแม่ขันอยากจะได้ลายไทยเหมือนกัน <laughs> อยากจะได้ลายสวยๆเหมือนกันนะ แต่วันนี้ อุปกรณ์ของเรามันน้อยนิดนะครับผม แล้วก็ช่าง ก็อีกหลายเชือกนะครับ ที่จะต้องเขียนอีกหลายเชือกนะครับ วันนี้จะจัดลายสวยๆให้นะครับช่างมอสนะครับวันนี้ ควานมอสจัดให้นะครับ เริ่มเป็นรูปร่างแล้วนะครับผมเริ่มเป็นรูปร่างแล้วนี่โอ้ยเด่นสง่างามมากนะครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอด อืม อนาคตของเราก็ต้อง นี่ต้องหล่อต้องเท่เหมือนพี่ๆเขานะครับ วันนี้มีช้างเยอะแยะมากมายนะครับแม่แม่คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะครับผมมีช้างเยอะแยะมากมายเลย ผู้คนก็เยอะนะครับเข้ามาร่วมงานก็เยอะมากนะครับวันนี้ วันนี้ก็มีมหรสพให้ดูด้วยนะครับชมตลอดทั้งคืนนะครับ มีวงหมอลำนะครับผม ก็ มา แสดงนะครับในงานนี้ด้วยนะครับเพื่อมีทั้งงานบวชและก็สอยดาวนะครับวันนี้ มีสอยดาวด้วยนะครับ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับทุกๆท่านนะครับที่อนุโมทนาบุญ และก็มาช่วยในเรื่องสอยดาวกับอีกหลายๆช่องเลยนะครับ ผ่านมาหลายๆช่องนะครับช่อง ช้างของเราทุกเกือบทุกๆช่องเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะ เรามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ สืบสานตำนานประเพณีบ้านทาราของเรานะ บวชนาคช้างนะครับ แห่ช้างนะครับผม ก็วันนี้ก็จะ มีสอยดาว เพื่อเป็นการกุศลนะครับ ให้กับวัดทางบ้านท่าลาดของเรานะครับผมเพื่อจะสร้างโบสถ์ด้วยนะครับผม แม่แม่ท่านใดอยากจะสร้างโบสถ์ร่วมกันอยากจะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน อยากจะสร้างโบสถ์ ให้กับวัดท่าลาดของเราก็คอมเมนต์มาบอกควานหลายได้เด้อ ได้ตลอดทุกเวลาทุกเมื่อเลยนะครับ โอ้เริ่มงามแห้งแล้ว เป็นเชือกแรกที่ควานมอส ลงทำในวันนี้นะครับผมลงลายศิลป์ ควานมอสนี่ศิลป์หลายครับ ควานมอสนี่บ่มีแต่ศิลป์นะครับศิลป์ก็มีครับผมสุดยอด ศิลป์ก็มีศิลป์ก็มีพร้อมครับ ควานมอสแน่นอนครับผม คักหลายอีหลี ครับวันนี้อยู่ที่บ้านแม่ขันเงินครับ มีอยู่สามเชือกนะฮะ นี่มารอนะครับรอแห่ที่บ้านแม่ขันเงินของเราสามเชือกนะครับ เมื่อวานนี้นะครับคุณพ่อเสมนะครับน้องปีใหม่นะครับบอกว่าจะเอามา หลบ แดดหลบฝนที่นี่ก่อนนะครับเพื่อเวลา ตอนแห่นะจะได้มาแห่เพราะว่า มีญาติ นะครับ ก็จะมาช่วยญาติกันเนาะ มาช่วยแห่ด้วยกันนะครับ น้องปีใหม่ แต่วันนี้ยังไม่เห็นมาเลยนะฮะสายแล้วด้วยนะครับ ผมยังไม่เห็นมานะครับ ก็รออีกหน่อยไม่รู้ว่าจะเข้ามาหรือเปล่านะครับ ถ้าน้องปีใหม่มาก็คงจะเป็นอีกเป็นสี่เชือกนะครับ เป็นสี่เชือกนะฮะ ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ผม ขอบพระคุณที่เข้ามารับชม คลิปย้อนหลังในกับช่องพังขันเงินลูกพายมงคลน้อยของเรานะครับ ผมก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ผมฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ ผมโอ้โหมีกิน ทั้งกินทั้งเขียนลายไปด้วยนี่นี่ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ขวัญหลายแล้วก็เพื่อนๆ ทีมงาน บ้านแม่ขันต้องลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนนะครับ รอชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม